ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura ค่ะ วันนี้ทางช่องเรามาชวนเพื่อนๆ ย้อนดูผลงานนางวันทอง 5 เวอร์ชั่น ซึ่งจะบอกว่าสวยบาดตาบาดใจหนุ่มๆทั้งประเทศแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูผลงานของนางวันทองทั้ง 5 เวอร์ชั่นนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กระแสแรงตามคาดจริงๆค่ะสำหรับละครเรื่องวันทองที่เพิ่งจบไปนะคะในช่องวัน 31 เพราะไม่ใช่แค่ว่าเรตติ้งขึ้นเอาขึ้นเอาเท่านั้นนะคะ แต่ยังกลายเป็น Talk of the Town ให้ผู้คนได้พูดถึงไม่หยุดเกี่ยวกับการตีความใหม่ โน้มน้าวให้ผู้ชมได้เห็นว่า การที่เธอถูกตราหน้าว่าเป็นหญิงสองใจนั้น ไม่ใช่เรื่องจริงทำให้น้องใหม่ดาวิกานะคะ ซึ่งรับบทเป็นนางวันทอง ต้องรับบทหนักมากๆ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยทีเดียวค่ะ แม้เรื่องวันทองหรือขุนช้างขุนแผนจะถูกนำมาเล่าในรูปแบบต่างๆ หลายครั้งหลายคราวนะคะ แต่ทว่ากลับเป็นเรื่องที่ชื่นชอบของผู้คนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย โดยเฉพาะคนที่รับบทนางวันทองแต่ละคนเนี่ย ถือว่ามีเสน่ห์ที่โดดเด่นกินกันไม่ลงจริงค่ะ วันนี้ทางช่องเราก็เลยรวบรวมนางวันทองทั้ง 5 เวอร์ชั่นมาให้ชมกันค่ะสำหรับนักแสดงท่านแรกนะคะ น้องเกดธิยดาพันบัว เป็นนางวันทองเมื่อปีพ.ศ. 2542 ค่ะ จากเรื่องขุนช้างขุนแผน ผลงานละครพื้นบ้านของคุณเศรษฐาศิลฉายา ออกอากาศทางช่อง 3 นำแสดงโดยอดีตนางเอกหน้าหวาน น้องเกดธิยดา โออติเทพชดช้อย นอกจากนี้นะคะ นางวันทองหรือพิมพิลาไลยในวัยเด็กตอนนั้นค่ะ ปัจจุบันเธอได้กลายเป็นนางเอกฝีมือดีของวงการไปเรียบร้อยแล้วก็คือ ขวัญ-อุษามณี ไวยทยานนท์ซึ่งรับบทเป็นพิมพิลาไลยหรือวันทองตอนเด็กค่ะ และนักแสดงที่รับบทเป็นนางวันทองท่านถัดมานะคะก็คือ คุณตั๊กบงกชเบญจรงคกุล ซึ่งรับบทเป็นนางวันทองเมื่อปี 2545 ค่ะ จากภาพยนตร์เรื่องขุนแผนของผู้กำกับธนิตจิตนุกูล นำแสดงโดยตั๊กบงกชและเอ็ดดี้วัชระตังคะประเสริฐ โดยในเวอร์ชันนี้มุ่งไปที่ประเด็นพระพันวษาน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของขุนแผนเป็นอย่างมาก การเล่นเชิงชายของขุนช้าง ขุนแผน และพระพันวษา ส่งผลกระทบต่ออิสตรีเพศ เกิดเป็นรักสามเศร้า ซึ่งการจะเรียกขุนแผนที่มีภรรยามากกว่าหนึ่งคนว่าน่ายกย่อง อาจเปลี่ยนไปค่ะ หากได้ชมขุนแผนเวอร์ชันนี้ นักแสดงท่านที่ 3 ที่รับบทนางวันทองนะคะก็คือ ฝ้ายณัฐพันธ์ วิภัทรเดชตระกูล นางวันทองพ.ศ. 2558 ค่ะ จากผลงานวันทอง เดอะมิวสิคัล ซึ่งในเวอร์ชันนี้นะคะจะบอกเล่าเรื่องราวในแง่มุมของวันทอง เพื่อลบคำว่า นางวันทองสองใจ พร้อมกับสอดแทรกแง่มุมให้ทุกคนในสังคมได้ตระหนักถึงการตัดสินคน อย่าตัดสินจากการมองจากภายนอกค่ะ และนางวันทองอีกหนึ่งเวอร์ชันนะคะก็คือ ฟ้ายงวรีงามเกษม นางวันทองปี 2562 ค่ะ ในผลงานภาพยนตร์ขุนแผนฟ้าฟื้น นำแสดงโดย ฟ้ายงวรี และพระเอกหนังพันล้านก็คือ มาริโอ้ เมาเร่อ สำหรับเวอร์ชันนี้นะคะ นางพิมพ์จะเป็นเจ้าของห้องเสื้อที่มีความชำนาญในเรื่องการเย็บปักถักร้อย เป็นผู้หญิงที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง และสมัยใหม่มากๆ ซึ่งค่อนข้างจะแตกต่างในวรรณคดีค่ะ และสำหรับเวอร์ชั่นล่าสุดนะคะ เวอร์ชั่นของใหม่ดาวิกาโฮเน่ค่ะ ซึ่งเป็นนางวันทองปีพ.ศ.นี้ 2564 นับตั้งแต่อดีตจนถึงทุกวันนี้นะคะ นางวันทองก็ยังคงถูกเปรียบเทียบกับผู้หญิงหลายใจ ทั้งๆที่ไม่มีใครรู้เลยว่า เธอสองใจจริงหรือเปล่า ซึ่งในเวอร์ชั่นนี้นะคะ จะหยิบยกเอาเรื่องราวทั้งหมดในวรรณคดีขุนช้างขุนแผน มาเล่าผ่านมุมมองของวันทอง ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้ว เรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งผู้ชมจะได้เห็นนางวันทองในเวอร์ชั่นนี้ ลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพื่อต่อสู้และเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองด้วยค่ะ และนี่ค่ะก็คือวันทอง 5 เวอร์ชั่น ที่ทางช่องเราหยิบยกมาค่ะ มีท่านไหนที่ชมครบ 5 เวอร์ชั่นกันบ้างคะ แล้วชมเวอร์ชั่นไหนกันบ้าง ส่วนตัวนะคะ เคยชมแค่ 3 เวอร์ชั่นเอง และวันทองเวอร์ชั่นไหนที่ถูกใจมากที่สุด มาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura ค่ะ ขอบคุณค่ะ